ราคายางพาราวันนี้บางชนิดเริ่มดีขึ้นบางชนิดก็ยังทรงตัวบางชนิดมีการปรับตัวลดลงนั่นเองครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้เช่นเคยผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับสำหรับราคายางพาราวันนี้นั้นชนิดไหนปรับตัวลดลงหรือเพิ่มขึ้นนั้นก็ขึ้นอยู่กับเจ็ดสาเหตุหลักนี้ด้วยกันก็คือ หนึ่ง สภาพอากาศ สอง การใช้ยาง สาม เศรษฐกิจโลก สี่ อัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ห้า ราคาน้ำมันตลาดโลก หก การเก็งกำไรและ เจ็ด ข่าวสารต่างๆนั่นเองครับผมก็จะพาไปดูกันที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ ห้าสิบห้าบาทสามสิบสตางค์ ราคาวันนี้ยังทรงตัวเหมือนกับเมื่อวาน ราคาท้องถิ่น ห้าสิบสองบาทสามสิบสตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้นสาม หกสิบหกบาทห้าสิบสตางค์ ปรับลดลง เจ็ดสิบห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น หกสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดี หกสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ ปรับลดลง เจ็ดสิบห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น หกสิบบาทห้าสิบสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบสี่ บาท วันนี้ถือว่าดีขึ้น ปรับบวกเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งบาทยี่สิบห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบเอ็ด บาท ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางสด ยี่สิบเจ็ดบาทเก้าสิบห้า สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา หกสิบสาม สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบสี่บาทเก้าสิบห้า สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางพักชั่วโมง ยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา เจ็ดสิบสอง สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบหกบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางค้างคืน สามสิบห้าบาทสิบเอ็ด สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา แปดสิบสอง สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบสองบาทสิบเอ็ด สตางค์ และยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ สามสิบเจ็ดบาทแปดสิบ สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา แปดสิบแปด สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบสี่บาทแปดสิบ สตางค์ นั่นเองครับตรงนี้เป็นของราคาตลาดกลางนะครับ พี่น้องก็น่าจะเข้าใจนะครับ ส่วนราคาท้องถิ่นนั้น ราคาจะมีการซื้อขายแตกต่างกันออกไปในแต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่ก็คือซื้อไม่เท่ากันนั่นเองครับ ขึ้นอยู่กับคุณภาพยางเปอร์เซ็นต์ยางของพี่น้องในกลุ่มนั้นๆ ปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นไม่เกิน สาม บาทนะครับ และสุดท้ายนี้ผมก็จะพาไปดูตารางของราคาตลาดกลาง EUDR นั่นเองครับ และตามด้วยราคาของตลาดโลกว่ายางชนิดไหนตลาดไหนจะมีทิศทางแนวโน้มปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างไร พี่น้องก็รับชมกันตามนี้เลยนะครับ ให้ดูตามแนวนอนของโทรศัพท์จะได้เห็นชัดเจนนั่นเองครับ